สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่3นะคะ เด็กๆ ก็จะได้เรียนรู้ในหน่วยที่3นะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับอวัยวะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆ จะได้เรียนในหน่วยนี้ค่ะ หน่วยที่3เรื่องอวัยวะของเรานะคะอวัยวะของเราหรือ body parts นะคะ สิ่งที่เด็กจะได้เรียนในหน่วยนี้มีอะไรบ้างค่ะ 1. อวัยวะต่างๆของร่างกาย 2. อวัยวะของเราที่เป็นคู่ 3. หน้าที่ของอวัยวะและการใช้งาน 4. การดูแลร่างกายให้สะอาดและ 5. การดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ ไป เรียนรู้กัน เดี๋ยวเราไปร้องเพลงนี้พร้อมทำท่าทางครูแอนรู้ว่าเด็กหลายคนร้องได้แล้วนะคะ ช่วยกันร้องนะคะ ใครอยากเต้นเต้นได้เลยนะคะ
头肩膀膝盖脚膝盖脚，头肩膀膝盖脚膝盖脚，眼睛耳朵嘴和鼻子，头肩膀膝盖脚膝盖脚。
เต้นค่ะเต้น
头肩膀膝盖脚膝盖脚，头肩膀膝盖脚膝盖脚，眼睛耳朵嘴和鼻子，头肩膀膝盖脚膝盖脚。
ตบมือให้ตัวเองค่ะ เก่งมาก เอาอีกสักรอบไหมไม่เป็นไรเนาะ ไปค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆดูเด็กคนนี้ค่ะ นี่คือเด็กผู้หญิง เด็กๆสังเกตดูอวัยวะในร่างกายค่ะ อันนี้เป็นอวัยวะภายนอกทั้งหมดเลย เด็กผู้หญิงคนนี้มีสิ่งนี้เรียกว่าอะไรคะอวัยวะภายนอก อะไรคะ ถูกต้องค่ะ ตา ตออา ตา เนาะ ต่อไปเด็กๆดูผู้ชายค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้มีอวัยวะภายนอกที่เด็กสังเกตเห็นตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ ใครจะตอบคุณครู ค่ะ เรียกว่า ปาก ปากค่ะ ปาก ปากมีกี่ปาก หนึ่งปากนะคะ ต่อไปกลับไปดูเด็กผู้หญิงคนนี้มีอวัยวะภายนอกที่เด็กมองเห็นอีก สองข้าง เอาไว้สำหรับฟังเสียง นั่นก็คือ ถูกต้องแล้วค่ะ หู หอ อู หู มีหูสองข้าง two ears นะคะ และนี่ค่ะ มือ hand มือ ส่วนที่ต่อจากมือตรงนี้เราเรียกว่าอะไรคะ arm arm นะคะ arm แขน elbow ข้อศอก ส่วนอันนี้เรียกว่า hand มือ clap your hand clap your hand นี่แหละค่ะ มือนะคะ มีกี่ข้าง สองข้างใช่ไหมคะ ต่อไป เอาไว้ดมกลิ่น Oh, you smell good. Oh, you smell นี่ก็คือ nose nose จมูกนะคะ จมูกมีหน้าที่เอาไว้สำหรับดมกลิ่นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่เอาไว้สำหรับพาเด็กๆไปไหนต่อไหนนั่นก็คือ foot เท้าใช่ไหมคะ เด็กๆคะอวัยวะที่เด็กๆรู้จักและมองเห็นภายนอกนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย แขน นี่ค่ะ แขน ต่อไป ตา ตาเป็นคู่ อันนี้คืออวัยวะที่เป็นคู่คือตา ตออา ตา มีอวัยวะเป็นคู่ต่อไป อะไรคะ ทะเด มือ ไหนไหนไหนมือไหนมือไหนมือ อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ อันนี้เท้า ต่อไปอันนี้ค่ะ มือ มออือ มือ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่แล้วมือ มือภาษาอังกฤษบอกว่า hand clap your hand clap your hand Put your hands on your head head <laughs> ต่อไป อะไรคะ หู ear หู อันนี้ก็คืออวัยวะที่มีเป็นคู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือขาของเรานั่นเอง ขออา ขา และที่มันต่อลงไปจากขานั่นก็คือ เท้าใช่ไหมคะ เท้า เห็นไหมนี่คือมีเป็นคู่ แต่ที่มีอย่างเดียวก็คืออะไรนี่ จมูกกับ ปากค่ะ อวัยวะที่มีอยู่ข้างเดียวก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือจมูก อะไรอีกคะ อะไรอีกคะ จมูกกับ ปาก มันไม่มีสองปากนะ ไม่มีใครมีสองปากใช่ไหม ทีนี้เรามาดูหน้าที่ของ อวัยวะนะคะ อันแรกมือ มือมีไว้สำหรับจับถือสิ่งของทั่วไป ใช่ไหมคะ ต่อไป ตา ตาเรามีไว้ดู เด็กๆจะมองเห็นสิ่งต่างๆจากลูกตาหรือดวงตาของเรา ไหนลองหลับตา เป็นยังไงคะ มืดไหม นั่นแหละค่ะ ถ้าเราไม่มีดวงตาเราก็จะมืดมิดสนิทแบบนั้นแหละ แต่ที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆสวยงามได้ในห้องในบ้านในรถในห้างใน ของเล่นชุดสวยๆที่เรามองเห็นสีต่างๆที่เรามองเห็นก็คืออะไรคะ ดวงตานั่นเองนะคะ ต่อไปหู นี่ก็เป็นอวัยวะที่สำคัญ หู มีไว้สำหรับฟังเสียงเด็กๆได้ยินเสียงเพลงเสียงครูแอนที่เด็กได้ยินก็ได้ยินจากอะไรคะ หูใช่ไหมคะ หูเป็นสิ่งที่สำคัญ ต่อไปอวัยวะอีกอย่างหนึ่งที่เด็กๆขาดไม่ได้เลย เด็กๆเรามือปิดจมูก โอ้ยเป็นไงคะ เหมือนจะตายเลยใช่ไหมอวัยวะนี้สำคัญมากนั่นก็คือจมูกมันช่วยในการหายใจดมกลิ่น เด็กๆได้กลิ่นต่างๆก็จากจมูก เด็กๆหายใจทางจมูกทุกอย่าง เนี่ยสำคัญไหมคะสำคัญ เด็กๆเอานี้ไปแหย่ได้ไหมไม่ได้ ถ้าเราไม่มีจมูก เอามือปิดจมูกหายใจออกไหมไม่ออก โอ้ยตาย ต่อไป ที่เด็กๆได้กินอุ้ยขนมอันนั้นอร่อย อันนี้อร่อยรสชาติดีนู่นนี่นั่น จากปากหรือลิ้น ลิ้นนะคะ ลิ้น ทั้งลิ้นของเราค่ะ ที่ทำให้เราได้รับรู้รสต่างๆ เช่นรสหวานรสเค็มรสเปรี้ยวโดนัทอุ้ยอันนี้หวาน อันนี้เปรี้ยว อันนี้จืดสนิท นี่คือ หน้าที่ของลิ้นค่ะ ต่อไป พอเรามี อวัยวะต่างๆ มากมายในร่างกายเราแล้วนะคะ เราจะต้องดูแลเขานะคะ ดูแลยังไง นี่ค่ะ เด็กๆทุกคนทำได้ อาบอะไรคะ อาบน้ำชำระร่างกายใช้สบู่ถูตัวฟอกตัวให้สะอาด3 วันไม่อาบน้ำแม่บอกให้อาบน้ำไม่อาบหนูขี้เกียจหนูร้อนหนูไม่อยากอาบหนูไม่อยากเปียกแบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เด็กๆจะต้องดูแลเขาด้วยการอาบน้ำนะคะ ชำระร่างกายให้สะอาดฟันอวัยวะที่อยู่ข้างในเด็กๆก็ต้องทำไงคะแปรงฟัน แปรงทั้งก่อนนอน แปรงทั้ง ตื่นนอนตอนเช้า เห็นไหมเวลามาโรงเรียนคุณครูก็จะบอกว่ากินข้าวเสร็จเด็กๆจะต้องทำอะไรคะ แปรงฟันนี่แหละค่ะ เป็นการดูแล อวัยวะของเรา นี่เด็กผู้ชายคนนี้เห็นไหมคะเขากำลังแปรงฟัน นอกจากแปรงฟันแล้วเราทำอะไรได้อีกจ๊ะ Wash your hand ล้างมือ การล้างมือมีทั้งหมดกี่ขั้นตอน ไหนใครตอบได้6 7 หรือว่า8คะ ล้างมือมีทั้งหมด7ขั้นตอนนะคะ ล้างมือมีทั้งหมด7ขั้นตอนฝ่ามือถูฝ่ามือ ถูซอกมือ นี่ถูแบบนี้ถูแบบนี้ถูข้อมือด้วย สลับซ้ายขวาแล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาดนอกจากเราล้างมือจากน้ำกับสบู่โดยตรงแล้วเรายังสามารถใช้อะไรได้ด้วยคะเด็กๆทุกคนมีครูแอนรู้ เจลล้างมือเจลแอลกอฮอล์เจลล้างมือใช่ไหมคะเพราะตอนนี้โรคอะไรระบาดที่เด็กจะต้องใส่แมส เด็กจะต้องใส่แมสจะต้องมี ทิชชู่เปียกเอาไว้ล้างมือ ต้องมีทิชชู่เปียกเนี่ยเอาไว้เช็ดมือ จะต้องมีแอลกอฮอล์เพราะว่าถ้าไม่มีเป็นไงคะเชื้อโรคมันก็จะตามมาเพราะว่ามือของเราเนี่ยคือสิ่งที่ไปสัมผัสสิ่งต่างๆเราจะต้องล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอใช่ไหมคะ นอกจากล้างมือแล้วนะคะ เราก็จะต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงทำยังไงค่ะนี่เลย นอนหลับพักผ่อนเป็นเวลาค่ะ นอนหลับพักผ่อน วัยเด็กเป็นวัยที่จะต้องนอนหลับพักผ่อนนอนกลางวันเพราะเด็กเป็นเด็กเล็กจะต้องได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ คุณแม่บอกว่าน้องนอนกลางวันค่ะลูก ไม่อะหนูไม่เอาหนูจะเล่นได้ไหมคะไม่ได้นะคะ ต่อไปนอกจากนอนหลับพักผ่อนนักเรียนจะต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ไม่ใช่กินแต่ลูกอมทอฟฟี่ candy โดนัทเบอร์เกอร์พิซซ่าเฟรนช์ฟราย no เด็กๆจะต้องทานอะไรด้วยคะ ทานผักและผล ไม้ เพราะว่าผักและผลไม้เนี่ยจะช่วยให้เด็กขับถ่ายได้สะดวกและผิวพรรณก็จะดีด้วยนะคะ ต่อไป เด็กๆจะต้องทำอะไรเป็นเด็กจะต้องดื่มอะไรคะลูก ดื่มนมดื่มนมเป็นประจำนะคะ และสุดท้ายเลยจะต้องทำยังไงออกกำลังกาย ออกกำลังกันรับแสงมหัศจรรย์กันนะนะนะนี่เลยค่ะออกกำลังกายกินอย่างเดียวนอนอย่างเดียว ไม่พอค่ะต้องออกกำลังกายแล้วเด็กๆก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง strong ค่ะคุณค่าของวารสารวันนี้นะคะเรื่องการไตร่ตรองที่คุณครูสอนเด็กๆมาตั้งแต่แรกจนถึง จบเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะของเด็กๆเอง ในร่างกายของเด็กๆมีอวัยวะซึ่งประกอบไปด้วยตาหูจมูกปากแขนขามือ เป็นอวัยวะที่ครูแอนสอนเกี่ยวกับ เป็นอวัยวะภายนอก ที่เด็กๆสามารถเรียนรู้และดูแลได้ อวัยวะที่เป็นคู่มีอะไรบ้าง ค่ะ ตา อะไรอีกคะ หู อะไรอีก มือ อะไรอีกคะพาเราไปไหนมาไหน เท้า แล้วอวัยวะที่มีหนึ่ง ปาก อะไรอีก จมูกค่ะ ทุกอวัยวะล้วนมีหน้าที่ของตัวเอง ทุกอวัยวะจะต้องได้รับการดูแล รักษาและทำให้แข็งแรงอยู่เสมอใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ คุณค่าประวัติศาสตร์เรื่องการไตร่ตรองภาวนา พระองค์สอนให้เรานะคะ รู้คุณค่าของสิ่งต่างๆ ด้วยการไตร่ตรอง ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เรามีอยู่เราก็ต้องดูแลรักษาใช่ไหมคะอวัยวะของเราเด็กๆไม่ตัดเล็บเลยได้ไหมไม่ได้นะคะ เล็บยาวก็ต้องตัดเล็บ ไม่แปรงฟันเลยได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ฟันไม่สะอาดก็จะตามมาซึ่งฟันผุใช่ไหมคะ แล้วกินอาหารไม่ยอมกินผักผลไม้ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องกินอย่างถูกวิธีและออกกำลังกายด้วยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะก็จบการ เรียนแล้วคุณครู ก็จะขออนุญาตลาเด็กๆตรงนี้นะคะ แล้วเจอกัน วัน จันทร์ที่ 24 นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย